มาเจอลูกแมว แต่ช่วยไม่ได้ <laughs> วันนี้มาเติมน้ำมันที่ปตทมาเจอลูกแมว <laughs> ไล่มาเบิ้ง
ถือไฟเห็นนะ บ่ได้ จับไว้
ใช้ตา
เด่นเลย
ได้บ่เนี่ย
พี่
มันหนีไปละ
มันมาทางนี้แล้ว มาทางข้างนี้ พี่อันนี้โฟม นั่นแหละ
เป็นโฟมบ่เอากระแทะกระแทะเบิ้ง โอ้ยส่องบ่ได้เลยนั่ง
บ่ยังมาดึงเสือเด้อ มันลงมาได้อะมันอ๋อ ลงมาได้
ไอ้หนอ
กระลงอ่ะต้นน้อยๆก็
เออคันคนหน่อยๆก็คืออยู่
มันนั่งบ่ได้กระลงนั่งไหม
มันแน่บ่เห็นนะ
ตัวหน่อยนี่กระลงนี่ เนี่ยล้วงจับเอานี่กระลง
กระลงหมดแล้ว
เอากระลงเปลี่ยนไป
เดี๋ยวน้ำมันลึกอันน้ำมันถ่วมบ่มันต้องมันนี้เว้ยยันเกือบเปียก
เออ
แม่นอยู่
ใส่ตาลงเบิ่งเอาถือได้หนู ตาลงเบิ่ง